เอาที่หนูเรียนรู้ก่อน
ขั้นตอนในการตัดสินใจของหนูก็คือว่าตัดสินใจว่าจะทำซูชิเพราะว่าเด็กไม่ต้องใช้ไฟ เกี่ยวกับไฟฟ้าใช้น้ำมันเพราะว่าเหมาะสมกับเด็กที่หนูสอนอยู่ในระดับป .4 ถึงป .6 และอีกอย่างการทำซูชิก็คือในตลาดราชพฤกษ์ที่ขายอยู่ยังไม่มีนักเรียนคนไหนที่ประกอบอาชีพซูชิคิดว่าเด็กตัวเองถ้าทำตรงนี้แล้วน่าจะขายได้ขายได้นานนะคะขั้นตอนการวางแผนก็คือมองไว้แล้วว่า ตรงไหนที่มันขายดีค่ะ
มองทะเล
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเด็กขายไม่หมดเราจะทำยังไง ก็บอกเด็กว่า เราน่าจะ ลดปริมาณลง ถึงจะ ให้ของที่เราเตรียมมาให้มันเหลือน้อยที่สุดแล้วก็เกิดประโยชน์ที่สุดแล้วถ้าของที่เหลือบางทีเราก็นำไปแจกเด็กที่หอพักอีกค่ะเพราะว่าเป็นโรงเรียนประจำเพื่อนๆคนอื่นก็ที่มาช่วยเขายกโต๊ะกลับไปอะไรเงี้ยก็จะได้ของที่ขายไม่หมดเผื่อแผ่เพื่อนที่มาช่วยยกของ
ทำเพื่อขายได้เหลือก็กิน
ค่ะ
หมด
เขาก็จะมีสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายของเขาแล้วก็สมุดธนาคาร
เอาหลักตรงนี้มาใช้ ช่วย